ทุกอย่าง
แต่หยุด
และที่นี่ก็คือหยุด หยุด
หยุด
หยุดนะคะทำไมต้องหยุด
ต้องบอกว่าร้านนี้พิเศษมากๆอีกร้านหนึ่งที่ต้องบอก
พิเศษหนึ่งล้านแล้วนะคะ
มาตลาดสดโคกสูงต้องบอกว่าไม่มาไม่ได้ถือว่ามาไม่ถึง
ไม่ได้ และที่สำคัญคุณชีเขามีกระแสที่มีศิลปินนักร้องของเราได้ไปร้องเพลงที่ต่างประเทศ
ยังไง ฟีเวอร์ ยังไง
และอืม
อืม
เขาได้นำอาหารอาหารหรือว่าของหวานไปทานบนเวท
อ๋อ ไปโกอินีเตอร์นั่นเองจะเป็นอะไร
เป็นใคร
เป็นใคร
เป็นใคร เขามาในบทเพลงอะไร
เขามาในบทเพลงสุดปัง
ปัง
ปัง
ปังปังปังปิงอ่ะปังนะคะ
ปังปังปังปี ไม่มาได้โอ้ตอนนี้เหงื่อออกแล้วขอน้ำใจหนึ่ง
น้องมิลลีนั่นเองที่ได้นำข้าวเหนียวมะม่วงทำให้เมืองไทยของเราเป็นข้าวเหนียวมะม่วง
อ๋ อ
fever คุณชี ใช่ใช่นะถ้าใช่แล้วเป็นไปไม่ได้หลายคนบอกว่าที่ตลาดสดโคกสูงมีหรือเปล่าวันนี้ไงเราเลยพามาที่ร้านนี้ มากันเลยค่ะกับร้าน
มาจ้า
ป้าแอนขนมหวาน
สวัสดีค่ะป้าแอนครับ ป้าแอนจ้า
เป็นไงป้าแอนอันนี้คือป้าแอนใช่ไหมคะ ป้าแอนเป็นยังไงกับกระแสข้าวเหนียวมะม่วงทำให้ร้านเราขายดีขึ้นไหมคะป้าแอน
ขายดีขึ้นใช่ไหมครับ
มะม่วงคือไม่พอขายเนาะป้าแอนเนาะ
ห้าสิบโล
และนี่ก็คือหน้าตาของมะม่วงขออนุญาตตัวแทนหมู่บ้านอีกแล้ว
ขอเป็นตัวแทนได้ไหมเนี่ย
ในการชิมข้าวเหนียวมะ
โอ้ย
มะ
มัดโมมะม่วง
มะมะมะม่วงนั่นเองเดี๋ยวรอบนี้จะขออนุญาตชิมกันสองคนเลย
อ่ะ
จะได้รู้ว่าเราอร่อยจริงหรืออย่างไรจะได้มีสองเสียง
ได้ ล้อเล่นหรือเปล่านี่ยังไง
อ่ะป้าแอนเห็นอย่างเงี้ยค่ะ ชุดหนึ่งอ่ะขายราคาอย่างไรบ้าง ฮะป้าแอนสี่สิบเองเหรอ
ป้าแอนไม่ได้ขึ้นราคาตั้งแต่ทีแรกเลยใช่ไหมครับ
ว้าย ราคานี้คือมาตั้งแต่ต้นไหมพอเขาเขาว่าข้าวเหนียวมะม่วงดังแล้วเนี่ยคือเพิ่มราคาหรือเปล่า
อ่ะฮะ ราคาเดิมราคาเดียวจ้าถ้าเกิดไปที่อื่นคือไม่ได้จ้ะแม่
แม่มาซูมใกล้ๆสี่สิบบาทคือข้าวเหนียวคือครึ่งกล่อง
อ่ะฮะ
มะม่วงเกือบเต็มกล่องแล้วน้ำกะทิคืออ
วอ วอื
ม
วอ
เนี่ยสี่สิบอืม
อืม
อื
อืมอืมบ่อย
มจะกินแล้วทำไง
อยากกินแล้วอ่ะ
คือเหลืองอำพันผ่องส่องสว่างกลางใจแม่มากนะหนึ่งคำแรกขอเป็นแบบมะม่วงก่อนพี่แอนขออนุญาตลองชิมเลยวันนี้คุณผู้ชมดูอยู่กว่าพันกว่าคนละ
อ่ะฮะ อืม อืม เป็นยังไงคุณเนท คำแรกเป็นไง
ยังไม่รู้รสต่อต่ออีกก่อนค่ะ
อ๋อคำที่สองเลยเนาะ
อืม
ยังไม่รู้เรื่อง
ละมุนแล้วอ่ะ
น่าจะอีกสักกล่องไงป้า
รอบเนี้ยขอเป็นข้าวเหนียวรัวมาด้วย
หยุดก่อนตาฉันด้วย
หยุดก่อนอย่างฉันก่อนฉันยังไม่เสร็จ
เธอ เธอ
ฉันก่อนฉัน
โอ้ยใจไม่ดีเลยอ่ะบ้าไม่ให้กินอ่ะขออีกกล่องได้ไหมป้า
คุณผู้ชมนี่คือข้าวเหนียวมะม่วงจากร้านป้าแอนตลาดสดโคกสูงเข้ามาตรงกลางตลาดแล้วทานได้เลยรอก่อนแม่
ฮะเธอ
มากเป็นแบบมันๆกลมกล่อมอร่อย
โนจ้าเธอไม่ใช่สายนั้นต้องฉันเองคนเดียว
อ่ะ
มาเองเชฟ
ใส่กินเหรอโอเคได้แหละเชฟบะ
เฮ้ยอ่ะมาแก
แต่แด นแต่แดแดแด
อะไรว่าโซ่หล่น
น
อ่าโอเคนะคะเดี๋ยวชิมให้ดู
อ่ะให้คุณชีลองชิมบ้าง
วิธีกินเขาต้องกินแบบนี้แก
อ่ะ
ตักมะม่วงหนึ่ง
ตักแบบนี้จะได้ทานไหมคะวันเนี้ย
มันน่าจะไม่ถนัดอ่ะอ่าเดี๋ยวชิมให้คุณผู้ชมดู
อ่าให้คุณผู้ชมได้ดู
โอ้ยกลืนน้ำลายตามนะครับคุณผู้ชมตอนนี้เหงื่อออกเต็มมากตอนนี้
คุณผู้ชมก็คือดีอ่ะ อืม
อืม อืม
คุณผู้ชมทานแทนข้าวเย็นได้เลยนะเราบอกหลังปะใช่
หวานมันอร่อยมากแล้ว เรามะม่วงดีอ่ะ
มะม่วงดีมากข้าวเหนียวดีมาก
สุกกำลังดี
คือสี่สิบบาทอ่ะป้าแอนค่ะ